โอเค กลับมาเจอกับหน้าที่พร้อมแต่งแล้วนะคะ คือเริ่มลองลงรองพื้นอะไรเรียบร้อยแล้ว เออ ซึ่ง อันนี้คือรองพื้นนี้ใช้ดีมาก เดี๋ยวเราไปดูอีกคลิป อันนี้คลิปนี้เรามาแต่งหน้ากันนะคะ ซึ่งโทนที่ปายจะแต่งนะคะ ในวันนี้ปายจะเป็นแต่ง เป็นออกแดงๆส้มๆนิดนึง ปายเพิ่งได้อายแชโดว์อันใหม่มานะคะ นี่ อันนี้แปรงไม่ต้องใช้มัน นี่ สวยมาก ใน อันนี้แสดงนิดนึง แต่ขอไปเขียน โอเค ตอนนี้เราก็เขียนคิ้ว ซึ่งปายจะมาเล่าให้ฟังว่าตอนปิดเทอมอะ ปายแบบทำไมถึงไม่อัดคลิปเลยอะไรแบบเนี้ยแบบเพราะว่ายอดวิวปายช่วงเนี้ยน้อยมาก คือไม่รู้คนดูหายหรือตายอะไรของมันก็ไม่รู้ ไม่เห็นหรือว่าอะไรบางทีแบบคลิปเก่าๆอะไปก็เออแบบอยากให้ทุกคนไปไล่ดูนะคะ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ก็ได้เออใน YouTube นะคะ กราบ ผู้ subscribe นะคะงามๆคนที่เขายังอยู่นะคะ ขอบคุณมาก แล้วเออ ก็เลยเออเดี๋ยวทำคลิปก่อนแล้วกัน ซึ่ง ปายเรียนปวชนะคะ บัญชีเออ มันก็มี ก็ดีนะทุกคน สำหรับปายปายเป็นคนไม่เก่งคณิตด้วยตอนแรกแล้วปายแบบไปเรียนนะหันไปเรียน ไอสิ่งที่เราไม่เรียนแบบเราไม่ชอบแต่เราไปเรียนได้คือมันยังไงวะ เอ้ยจะเรียนรอดเปล่าวะอะไรแบบเนี้ยแต่สรุปรอดไงโอเคก็ค่อยๆแบบ คืบคลานมาได้อะไรแบบเนี้ยนะเออ ไม่ได้เก่งอะไรขนาดเราประมาณกลางๆแล้วกันเออไม่ได้อวยหรอก ขอบอกว่าตัวเองเรียน กลางๆแบบไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้น ทุกคนนะคะมันมีความ มีความชอบของตัวเองใครที่ชอบคณะไหนอะไรแบบนี้เราก็ไปเลือกเรียนได้เลยแต่ อย่าไปฝืนเรียนที่เราไม่ชอบแล้วกันเอาง่ายๆเดี๋ยวมันจะต้อง drop อะไรอีกก็ต้องเรียนใหม่อีก ซึ่งมันแบบมันจะเสียเวลาเปล่ามาก แต่คิ้วตอนนี้คือแปลกๆเพราะว่ามันข้างนึงแหวก โอ๊ยไม่ได้กันคิ้วอ่ะคิ้วมันแปลกๆมากเออช่างมันเถอะเนาะที่เมคอัพ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยตาเนี่ยเราจะใช้แบบ base ของมันสีอะไรดีสีแดงโอ้โหมีสีแดงด้วยนะอันนี้เนี่ยสีส้มก่อนละกัน ขอลองแตะก่อนเป็นไง ใช้นะคะสีส้มอันนี้อะไร มันส้มไม่ได้เข้มขนาดนั้นนะไปนึกว่าส้มมันเข้มเว้ย ส้มกำลังดีไม่ค่อยแรง นี่อ่ะ ใครที่ตาบวมๆอ่ะแนะนำให้ใช้เนื้อแมทนะคะน่าจะดีสุดอ่ะอีกข้างหนึ่ง อืม นี่ เออ เออ สวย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 ชอบ ชอบ กูชอบสุดมาก จริงๆอ่ะ ของพงของแพงมันก็แต่งได้หมดแหละ อยู่ที่ฝีมือเรา โอเคปะ ไม่ต้องมา อุ๊ย ของแพงมันต้องดี แต่ถ้าฝีมือมึงแย่ก็คือ โอเค ตกใช้ไม่ได้อยู่ดีนะ นี่ เอ้ย แต่สีเนี่ย ไม่ค่อยแรงนะ ทำไมในถาดมันแรงมากเลยอะ เนี่ย หรือมันต้องใช้มือหรือเปล่า เออ มันแบบส้มแบบชีสๆอะ เคยกินชีสกันไหมทุกคน ส้มแบบนั้นอะ นี่ อืม เออ สวยสวยสวย เลิศนะ เลิศอยู่นะแม่ นะคะ เราจะใช้สี หาแปรงสีแดงนะคะ แดงเข้มเลยลง นี่ขอ ขอ ขอลองนิดนึงนะคะ อาจจะพูดตะกูตะกับเพราะว่าเพิ่งเปิดคลิปนะคะ เราก็จะแบบ สีแดงค่ะ แนะนำ palette ที่แพงๆหรือ high-end อยู่จะมาแนะนำโอเคไหม อ่า ได้แล้ว นี่ สีแดงนะคะ อีกข้างหนึ่ง เฮ้ย เรายังไม่มีเรื่องญาติมาเล่าให้ฟังเลยนะ แบบมีหลายเรื่องมากที่อยากเล่าให้ฟัง แต่ก็ อุบอุบไว้ก่อน ขอแต่งให้เสร็จก่อน เติมสีแดงอีกนะคะ มันรู้สึกมันอ่อนไปอะ มันอ่อนไปสำหรับปลายมาก เนี่ย แล้วก็ใช้แปรงนะคะ แปรงปุ้มๆแบบนี้เกลี่ย อือหือ ไม่ค่อย สงสัยต้องใช้นิ้วมือนะ โอ้ มาว่า ทุกคนใช้นิ้วมือแล้วแบบทำไมในนี้มันอ่อนมากเลย กล้องมัน นะคะ ความ palette นี้คือฝุ่นเยอะมากดูนี่ ดู fall out ว่าเยอะมาก โอ้โห แต่นี่ไม่ต้องใช้นิ้วเน้นๆหน่อยอะทุกคน เออ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเกลี่ยเอานะ อ่ะใช้แปรงนะคะเหมือนเดิม เกลี่ย โอ้โห เกลี่ยปุ๊บหายปั๊บเลยจ้า แล้วกูเกลี่ยไปเพื่ออะไรวะ เกลี่ยแล้วหาย โอเคเข้มละ ได้แล้วได้แล้ว คือถ้าอยากให้ดูเข้มจริงๆอ่ะ ต้องใช้ ลงใต้ตาตรงนี้ด้วย แป๊บนึงนะคะทุกคน เดี๋ยวไป อ่ะเรากลับมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเกลี่ยไอ้พวกที่มัน fall out ลงมาเนี่ย แบนแบบนี้ผู้กันหัวแบนๆ มาแตะสีส้มค่ะ ส้มแรกนะคะ ส้ม นี่โอ้ยเลอะ เกลี่ยนิดนึง เดี๋ยวเราจะกลับมาทำคลิปบ่อยๆขึ้นนะคะ ซึ่ง ไอ้ฝุ่นที่ fall out ใต้ตาเมื่อกี้ ปายจะค่อยใช้แปรงนะคะ เก็บลงไปเมื่อกี้มีเสียงเด็กนะ รำคาญมากอีดอก ข้างๆบ้านนี่แหละค่ะ หน้าด่าจริงๆเหี้ย ต้องแหกปากไง คือรำคาญนะทุกคนเวลาไป นั่งฟังอะไรนะ หน้ากระโดดตบ เป็นไงเป็นไง ได้แล้ว มาทำคลิปดิว่าจะทำคลิป favorites ดีไหม เดี๋ยวเราจะมา shading จมูก shading จมูกนะคะจะใช้ Cathy Doll เหมือนเดิมนะคะ ฝุ่น ใช้ Cathy Doll ค่ะ ปายเป็นคนเกลียดเด็กมากไม่ค่อยชอบเด็กจริงๆแต่มีผัวเด็กได้โอเคไหม มีผัวเด็กได้โอเค รู้สึกว่ากล้องทำให้แสงมันเพี้ยนๆเพราะว่าดูดิสีตาปลายมันเข้มมากทุกคนแล้วแบบมันทำให้สีตาของปลายมันอ่อนไปเลยดูดิเหมือนปลายแบบ เฮ้ยนี่นี่นี่ได้แหละ จมูกมาแล้วจ้า เฉดไปเฉดไปอย่าได้ด้านโด่งๆเฉดไป นี่ใช้ไฮไลท์นะคะในนี้ สีขาวเนี่ยแหละไฮไลท์ไปทุกคนนี่ เออสวยว่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะใช้ palette อันเนี้ยปัด ไอ้นี่ปัดแก้ม ใช้สีส้มก่อน สีส้มนะคะปัดลงมา ปายจะปัดเฉียงลงมานะเพราะว่าหน้าปายเป็นคนหน้าใหญ่หน้ากลมอะไรแบบนี้ปายจะปัดเฉียงลงมา ฝุ่นโคตร fall out อ่ะ เออแต่สีมันอะสวยนะทุกคนมันแบบออกส้มๆแล้วเลื่อนแล้วเลื่อนปัดแบบโอเคได้ <laughs> เยี่ยมมาก อ๋อสวยนะทุกคนโอเคได้อยู่ได้อยู่ให้ผ่าน แต่มันจะเป็นแบบยังไงอะเป็นแบบเหมือนด่างๆจุดๆพูดเป็นหมาอะไรเหี้ย แก้มก็โอเคได้นะประมาณนี้ ใช้นะคะสีแดงด้วยนิดนึงโอเค นิดนึง อยากได้หน้าแบบแก้มแบบชมพูระเรื่อ แนะนำนะคะใครจะปัดอันนี้นะคะให้ เคาะออกนิดนึงก่อนเคาะทีก็สีหายไปเลยค่ะ โอเคปัดแบบเหมือนคนเมาอ่ะอ๋อเมาช่วงนี้เมาอยู่บ้านนะคะอีดอกไม่ออกไปไหนนะคะ เดี๋ยวเข้าบ้าน เอ เอฟ ไม่เอา ไม่เอานะคะไม่เอาเราจะไม่เข้าบ้าน เอ เอฟ กัน อยู่ดีๆอยู่ข้างนอกดีแล้ว โอเคแบบนี้ไปอ้อนผู้ชายได้แต่งหน้าไปอ้อนผู้ชาย การจับแปรงแบบนี้คือผิดนะคะต้องจับแบบนี้ค่ะประมาณนี้แล้วแตะ อีกนิดนึงจะถึงกกหูแล้วนะคะอีกนิดนึงเองอีกนิดนึง จะถึงขมับแล้วเอาให้ถึงเอาไปสุด โอเค อ๋อปายเคยเล่าให้ฟังยังว่าปายเคยแต่งหน้าให้เพื่อนอีอีเนี่ยเขาพาแบบไปช้าใช่ไหมเพื่อนจะลำแล้วอีกนิดอีกไม่กี่ชั่วโมงปะ ปายอีจะโดนด่าไหมกูไม่โดนด่า อีคนขับรถมันต้องโดนด่าคือมันมันมาช้าโทรไปหามันตั้งแต่กี่โมงอะ หกโมงกว่าๆ เอ้ยมึงเอ้ยไม่ไม่ไม่ตีห้ากว่าเอ้ยมึงมาแล้วอ๋อกูกูนอนอยู่เลยอะมึงกูเลยไม่ตื่นอีเหี้ยเอ้ยแล้วกูตื่นเร็วทำเพื่อถ้าแบบนั้น เราก็แต่งหน้าเสร็จแล้วไงเราก็นึกเออมันจะตื่นก่อนเราและอะไรแบบนี้เตรียมตัวก่อนที่ไหนได้ยังเลยจ้า โอเคเหมือนคนเมาเลยอืม ก็โอเคเล่าต่อ ว่าเมื่อกี้ใช่ไหมพอจะหกโมงอะ แต่งหน้ามีอยู่คนหนึ่ง ชื่อ ขอขอพูดในนี้ กำลังปั่นมาคาร่าให้นางอยู่ ปั่นมาคาร่าเสร็จคนอื่นเขาปกติกันก็จะยุยยุยยุยนิดนึงอีนี่ปึ๊บ มาคาร่าเข้าตาเท่านั้นแหละเละหมดต้องแต่งใหม่ตรงช่วงเนี้ย มันเป็นคนเหมือนแบบไม่ค่อยแต่งหน้าไงมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ที่เวลาแบบอะไรแบบนี้มันจะแบบตามันจะไม่อยู่เฉยๆไงไปเข้าใจเพราะไปก็เคยเป็น แต่เนี้ยโอเคนะดีอยู่ เฮ้ยสวยว่ะ มาขอ shading นิดนึงนะคะ shading shading หนึ่งของ Cathy Doll เหมือนเดิมนะคะ ทรี ดี อันนี้ เป็นสีที่สวยไปใช้นานมากอันนี้ ขอ shading นิดนึงไม่ได้เฉดนานมาก คิดถึงการ shading คิดถึง อ่ะใครอยากแต่งหน้านะคะ ไปทิ้ง contact ไว้ให้ว่ารับจ้างแต่งหน้าช่วงนี้เออ เดี๋ยวไปจะทิ้ง contact ไว้ให้ใครอยากให้แต่งแต่แบบอันนี้ไปแต่งเล่นถ้าแต่งจริงไปก็ไม่แต่งเล่นแบบนี้หรอกลองดูลองดู โอเคป่ะ rate ไม่แพง rate ไม่แพงเออนี่หน้าตอบนะหน้าตอบ คือมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งอะหน้าตอบไม่มันแล้วมันจะเป็นแบบเหมือนคนแบบ เอธิโอเปียแบบอยู่เมืองไทยแต่ โตที่เอธิโอเปียแบบเนี้ย โอเคไหมโอเคไหมอืม อ๋อหน้าแบบ รู้สึกหน้ามันจะไม่ค่อย warm เท่าไหร่ ขมับนิดนึง นิดนึงมาแก นี่ เอ้ยสวยว่ะ เราจะมีนู่นนี่ trick นู้น trick นี้แนะนำถ้าใครแบบหน้าผากใหญ่ใช่ไหมเราก็ใช้แบบอันเนี้ย shading นะคะ นิดนึงหรือไม่ก็ bronzer แบบอ่อนๆนะเพราะว่า bronzer มันจะอ่อนกว่า shading shading มันจะเข้มอันเนี้ยมันจะคล้ายๆกึ่ง bronzer กึ่ง shading แหละ เออตอนนี้หน้าก็ warm warm หรือเปล่าไม่รู้ โอเคตอนนี้ปากแบบ โอ้ใจปาก เออค่อยๆดีหน่อยค่อยดีหน่อย ไปขอปรับแบบนี้นิดนึงเพราะว่ารู้สึกว่า makeup มัน ก็ไม่มืดมากอ่ะประมาณนี้ต่อมาใช้ลิปของของ Maybelline แล้วกัน เบอร์นะคะ หกห้าเจ็ดไม่ใช่หกเจ็ดเก้าหกห้าเจ็ดนะคะ โอเค มาทากัน โอเคได้อยู่นะ ลืมลืมติดขนตากลับมา ว่าเมื่อกี้จะติดขนตาแต่ปลายไปกรีดอายไลเนอร์มานะคะทุกคนใช้ของ Maybelline นะคะ High Sharp อันนี้ Power Black นะคะของ Maybelline อ่ะโฟกัสเลย โฟกัสโฟกัสนี่ โอเค นี่ประมาณนี้ ซึ่งมันดีมาก มันทำให้ มันคือ power black ของจริง คือมัน black เลยอ่ะ มันจะไม่มีการแบบอ่อนหรืออะไรเลย อ่ะแป๊บนึงปายขอปรับแสงนะ อันนี้คือปลายแต่งได้แล้วไงแบบสีแดงอะไรแบบนี้อ่ะดูหน้ามันจะแบบซอฟต์มุมเหมือนผู้หญิง ผู้หญิงแบบเดินไปแดกเหล้าอะไรแบบนี้ไม่ใช่ผู้หญิงแดกเหล้า แล้วก็ปัดคิ้วนะของ Intuit อย่าไปจะปัดคิ้วแป๊บนึงอ่ะ ปัดคิ้วนะคะ ให้มันอ่อนๆนิดนึง คิ้วมันเข้มไหมทุกคน แนะนำนะคะ ให้กันคิ้วก่อนนะคะทุกคนไม่นั้นเวลาปัดคิ้วมันจะเละๆแบบนี้ โอเค มันเละๆนิดนึงเนาะไม่เป็นไรหรอก เก็บคิ้วหน่อย ประมาณนี้เล็กๆไม่ค่อยชอบมันหนาๆตึกๆ นี่เห็นไหม นี่เก็บคิ้วนิดนึงแล้ว ไม่ได้กันไงแล้วคิ้วมันก็จะเขียนแบบเนี้ยแปลกๆนิดนึงเออ โอเคได้แล้วเดี๋ยวจะมาติดขนตาปลอมนะคะขนตาปลอมมันจะแห้งดีแล้วแหละ ติดขนตาปลอมแป๊บนึงนะคะ โอเค นี่ได้แล้ววันนี้จะไม่เขียนขอบตาล่างคือปกติจะเขียนตลอด อ่ะได้แล้ว finish look นะคะ เรียบร้อยก็โอเคสำหรับใครที่ชอบลุคนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด subscribe นะคะ strawberry dot makeup ด้วยนะคะ ก็ยังไงนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย